เพื่อนๆเห็นบรรยากาศตอนไถนาไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นกบินตามรถนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีอยู่สองคนนะคะเพื่อนๆก็มาช่วยกันนะคะ มาช่วยเจ้าของนานะคะ นกเขาไม่กลัวเลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็บินตามนะคะ ตามรถเนาะ เห็นไหมคะ นกสนุกสนานใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ บินตามรถไถนา เห็นบรรยากาศไหมคะเพื่อนๆ ดีมากๆเลยเนาะ บรรยากาศที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็แดดร้อนอย่างเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็ยังอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศตอนที่เขาไถนาปรังเนาะ ไปถึงนู่นแล้วนะคะ